อย่า อย่า นี่ใครครับ อือออกมาดิ โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม PUBG นะครับผมก็เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ผมก็ <laughs> ต้องบอกว่า ผมเป็นคนเล่นเกมนี้กากมาก เพราะว่าเนี่ย ปืนเนี่ย ผมโคตรยากนะ ปืนเนี่ยดีดมากเลย <laughs> อันนี้ผมก็ไปฝึกกับพวก เอ ไอ อะไรมาผ่านหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเล่นกันเลย เป็น โอเค สี่คน โหมด ที พี พี นะครับ เอาเป็นแผนที่แซนอกก็แล้วกัน โอเค ไปกับพี่มืดของเรานะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป ทำไมมันพุ่งลงแบบนี้วะ เดี๋ยวนะ อ๋อ กดชิปค้างไว้ แล้วเพื่อนกูอยู่ไหนวะ มีแมกกาซีนของทอมสัน อืม มีโอ้ยโอ้ยโอ้ยบอทปะวะ น่าจะบอทนะเค อือ อือเก่งกับบอท ขอรูดของหน่อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยิงทำไมครับ ไอ้เหี้ยไอ้นี่ชอบยิงผมเนี่ย เรียบร้อยไหมล่ะมึง อยู่นิ่งๆ ไม่โดนไม่โดนวะ เฮ้ย ผมว่าบงเลงโดนหัวมันนะเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย โอเคได้เกาะใหม่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยตายไง นี่เขายังไม่เห็นผมดูนะดูนะ โอ้โห พ่อตาย นั่นไงคน โอ้โห เยอะจังวะ เยอะไปเปล่า <laughs> เพื่อนออกไปก่อนดิ หมวกเกาะก็ยังไม่มี โอ้โห เอามาตอนไหนเนี่ย เพื่อนสู้เขา ไอตัวหลังมาตอนไหนวะ เรียบร้อยครับ <laughs> ฆ่ากูเถอะ เพื่อน ว่าไงหมี ชุดหมี อยากใส่ชุดหมี ผมชอบหมี หมีอย่าหนี อืมอืม ท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ท่าส้นตีนเลยวะเนี่ย โอเค ลงไหนอะ ไอ้นั่นมันวิ่งเข้าตรงนี้ปะวะ ขอแล้วกันเพื่อน ข้าจะคุ้มกันนายเองนี่ปืนเอาไปดิ เพื่อนมันอยู่บนนี้ โอ้โห ไอ้สัตว์ เหลืองซองรอเลยจ้า อะไรวะ กระเป๋าสอง ยูซี่หมวก ได้ยินเสียงนะ อ๋อ หูดีนะเคหูดีนะเค ขอกระสุนแล้วกัน โอเคสไนมาละ เสียงเพื่อนใช่ไหม โอ้โห เข้าวงเถอะ เนี่ย ข้างหน้าตัวหนึ่งเพื่อน ว้ายไป อะไรครับเนี่ยเร็ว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 อ๋อ อ๋อ อะไรวะเนี่ย นะวงก็ต้องเข้า ได้ยินเสียงเท้ามันอยู่ มันอยู่นี่ เสร็จกูแน่ เว้าย เฮียไปอีกตัวหนึ่ง แต่จะแฟกเพื่อน ป่าใช่มันดิไปแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โห ไม่จับปลาไปทำไมแล้วมันไปแล้วน่ะ ไอ้บ้าไปดีกว่า เห็นเราปะ เฮ้ยไม่โดนวะ เออโดนสักหน่อยเถอะ กระสุนก็ไม่มี เออ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้วเปล่า มันจะเห็นนะ มันจะเห็นนะ หรือว่าไม่เห็นวะ ยิงใครอะ ขอหัวสักนัดสิ อุ๊ยยาบัง ตาย นั่นไง นั่นไง ตามครับตาม เฮ้ย เออ ปืนแม่งโคตรดีด ไป อย่า อย่า นี่ใครครับ อือ ออกมาดิ โหลดของแป๊บ ผ่านมาได้ไงวะเมื่อกี้ ถอดออกสโคป เฮ้ย เป็นไปได้ เหลือสองคน อะไรวะเนี่ย งูมาแล้วจ้า อยู่ไหนเอ่ย ได้ยินเสียงปืนข้างบน โอเค เหลือคนเดียวแล้วตอนนี้ มาลุ้นกันครับว่า แชมป์ โอ๊ยโอ๊ย ตรงไหนอะ แชมป์จะเป็นของเราหรือเปล่า มันยิงเรามาจากไหนครับเมื่อกี้ เฮ้ย อย่ามาขาดตอนนี้สิ เฮ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้ว เกิดมากูตายแน่ อุ้ย เอาแล้วครับ ไหนอะ โอ้ยโอ้ยเจอละ เจอละ ยู เอ็ม พี the best ป่าไป อีกแล้ว อีกแล้ว เพื่อน ไอ้เหี้ยเป็นแต่ว่าแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เอ้ย ไม่ได้นะ อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โห จังหวะ บัดซบ ไม่ใช่มันวิ่งเข้ามาแล้วเหรอ อืมเอาไปอีก เอาระเบิดควันนี่หว่า ไว้ อ้าว อะไรก็โดนอะไรตายโอ้ ไงล่ะครับ ไงล่ะครับไงล่ะครับ ยู เอ็ม พี The Best สกิดขานิดเดียวแตก <laughs> นี่ แชมป์ได้ไงวะเนี่ย งงงงตัวเอง <laughs> โอเคครับก็ สำหรับเรื่องราววันนี้ครับก็ประมาณนี้นะ แชมป์แรกนะครับ PUBG นะฮะ บอกว่า เป็นอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคห้าหก โอ้ ใช้ได้ใช้ได้